คนส่วนใหญ่รู้ว่าการออกกำลังกายมีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่มักจะปฏิเสธการออกกำลังกาย ด้วยการอ้างว่าไม่มีเวลา ขณะเดียวกัน อุปกรณ์ เครื่องทุ่นแรง สิ่งอำนวยความสะดวก ถูกสร้างเข้ามาทดแทนแรงกาย จนกลายมาเป็นสาเหตุที่มาของปัญหาสุขภาพ โดยเฉพาะโรคหัวใจ โรคอ้วน เบาหวาน มะเร็ง อาการป่วยด้วยโรคเหล่านี้มีสาเหตุเนื่องจากการขาดการออกกำลังกาย จนทำให้ร่างกายอ่อนแอ อ่อนเพลีย และมีอาการเมื่อยล้าได้ กล้ามเนื้อและข้อต่อขาดความกระชับแข็งแรง การทำงานของระบบหายใจ ระบบไหลเวียนเลือด และหัวใจผิดปกติ การป้องกันและรักษาสามารถทำได้โดยการออกกำลังกายเป็นประจำ จะสามารถช่วยป้องกันการเจ็บป่วย ทำให้มีสุขภาพแข็งแรง ยางยืดจึงเป็นอุปกรณ์การออกกำลังกายที่ถูกนำมาประยุกต์ดัดแปลง ใช้เป็นอุปกรณ์สำหรับออกกำลังกาย เพื่อช่วยพัฒนาเสริมสร้างความแข็งแรง และความอดทนของกล้ามเนื้อ ช่วยกระตุ้นให้เกิดการไหลเวียนเลือด และเผาผลาญไขมันในร่างกาย พิเศษ ยางยืดพร้อมหนังสือ คู่มือและ วี ซี ดี ประกอบการออกกำลังกาย หนึ่งชุด ราคา สี่ร้อยสี่สิบ บาท พร้อมค่าจัดส่ง สนใจสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า ศูนย์